สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
น้องการค่ะ
น้องอายุเท่าไหร่ครับ
18ค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่มหการค้าค่ะ
วันนี้เดี๋ยวมีเกมให้เล่นร้าน
เคยได้ยินคำว่าพระเครื่องไหม
เคยค่ะ
เคยแต่ว่ามีคนรอบข้างเล่นอยู่
มีค่ะมีบ้าง
โอเคมี
ก็พี่อะไร
ค่ะ มีบ้าง
เอามีบ้างเพจน้องการพี่มีพระมา3 องค์
ครับ
เดี๋ยวพี่จะให้น้องทายว่าพระองค์เนี่ยหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านโอเคไหม
โอเค
น้องเข้าใจง่ายโอเคองค์นี้เป็นเหรียญเสมาสมปรารถนาปู่หมุนนะครับหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านครับ
หลักหมื่นค่ะ
หลักหมื่น
หมื่นครับ
เปลี่ยนไหม
ไม่ผิด
แปลว่าเป็นคนใจเดียวหลักหมื่นเป็นคำตอบที่ ถูกต้องโอ้โหนี่พอรู้จักวงการพระเครื่องนี่เราต้องเตรียมแจกตังค์ไว้ก่อนเลย
บัฟเลยบัฟเลย
นะครับต้องบัฟเลยเพราะองค์นี้เล่นกันประมาณ 30,000 บวกลบ
โอเค
องค์แรก100 บาทเลยนะองค์ต่อไปถูกก็จะได้300 บาท
ค่ะ
อันนี้เป็นเหรียญหมุนเงินหมุนทองนะครับ18 บาง
แสนแล้วกันค่ะพี่
หลักแสนเป็นคำตอบที่ ผิดนะครับผิด
ผิดครับ
องค์นี้เล่นกันประมาณ 7,000 ถึง 8,000 บาท
หลักพันครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นเหรียญหล่อเหล็กน้ำพีนะครับ
หลักล้านค่ะ
หลักล้าน
ล้านเปลี่ยนใจไหม
ไม่เปลี่ยนนะเป็นคำตอบที่
ไม่เปลี่ยนใจ
ผิดอีกแล้วครับองค์นี้หลักแสนนะ
หลักแสน
องค์นี้เล่นกันประมาณ 500,000 บาทบวกลบน้องทายพระผิดแต่น้องทายใจไม่ถูก
อ่า
นับ100 บาทเราไม่ให้ให้200 บาทค่าพิสบาทอีก1ใบ น้องกันนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับมาดูหนังนะครับ
ใช่
อ๋อมาคนเดียวด้วย โอเคพี่ฝากกดติดตามด้วย KK Amulets ใน TikTok ใน YouTube
ทุกช่องทางเลย TikTok YouTube Facebook ได้หมดเลยสะดวกเปิดวาร์ปไหมเอ่ย
ได้
ได้ค่ะ IG ค่ะ _KQNYX ค่ะ
มือกล้องตั้งใจฟังใหญ่เลย โอเคเดี๋ยวพูดสโลแกนช่องพี่นี่หนึ่งสุดท้ายแล้วสมโจย
สมโจย
โอเคขอบคุณครับน้องกันขอบคุณครับขอบคุณครับ